โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติเป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งอยู่บ้านเลขที่205หมู่หตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านมีเนื้อที่ทั้งหมด145ไร่22ตารางวา ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคือว่าที่ร้อยเอกจิรพัฒมหาวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวกานิกาจินตาและนายศิรวัตรสอนนนทีกูลมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน36คนมีเขตพื้นที่บริการ2ตำบลได้แก่ตำบลห้วยโกนและตำบลขุนน่าน นักเรียนที่เข้ารับการศึกษาประกอบด้วยเจ็ดชนเผ่าได้แก่ลือลัวขมุมงถิ่นหอและพื้นเมืองเอกลักษณ์ของโรงเรียนไฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำกีฬาพัฒนาสิ่งแวดล้อมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงอัตลักษณ์ทัศนียภาพงามตาเลิศล้ำกีฬา รักสัมมาชีพวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาส่งเสริมความสามารถด้านกีฬาพัฒนาทักษะอาชีพสนองงานพระราชดำริมีการจัดการศึกษาแบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโดยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแบ่งเป็นสามแผนการเรียนได้แก่ แผนการเรียนวิทย์คณิตแผนการเรียนศิลป์ทั่วไปและแผนการเรียนศิลป์วิชาชีพปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด307คนและมีนักเรียนพักนอนจำนวน209คนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา2564จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เน้นมาตรการเว้นระยะห่าง7มาตรการเข้มงวด 6มาตรการหลักและ6มาตรการเสริมทางโรงเรียนได้มีการประชุมหารือและเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนมีการประกาศแผนเผชิญเหตุและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานรูปแบบการเรียนการสอนและมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ในสถานศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนได้รับการตรวจประเมินจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่29ตุลาคม2564เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในรูปแบบออนไซต์ site, โดยมีการทำความสะอาดห้องเรียนอาคารเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก่อนและหลังใช้งานทุกครั้งมีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือบริเวณทางเข้าอาคารเรียนหน้าประตูห้องเรียนทางเข้าโรงอาหารรวมถึงมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ได้กำหนดให้นักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยก่อนเข้าสถานศึกษาทุกครั้งโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ site, ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019ดังนี้ การจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ site, ให้กับทุกระดับชั้นตาม7มาตรการเข้มงวด6มาตรการหลักและ6มาตรการเสริมอย่างเคร่งครัดมีการจัดห้องเรียนให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งจัดให้มีจํานวนนักเรียน20ถึง25คนต่อหนึ่งห้องเรียน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติจัดการเรียนการสอนโดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ active learning โดยประยุกต์การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้เป็นปัจจุบันและเอื้อประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการพัฒนานักเรียนทางด้านอาชีพตามความถนัดและความต้องการของผู้เรียน ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาที่ปัจจุบันโรงเรียนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์กีฬามวยปล้ำแห่งจังหวัดน่านและมีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับภาคเหนือเพื่อไปแข่งขันในระดับชาติต่อไป